สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเข้าโคกเข้าป่า มื้อนี้มาบ้านถาดอำเภอรัตนะจังหวัดสุรินทร์เลยค่ะเด้อมา ลองเบิ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับผม ไปลุยกันเลยครับ
เนี่ยเห็ดผึ้งหวาน
เผิ่งหวานครับ หวานครับผม
ปลามันเป็นเขาหาง่ายเขาเลยมาไต่
เมียน ก็ ออกห่างๆแหละพี่น้องแล้วแต่ผู้หมานผู้บ่หมานครับ
มาพี่มาพี่อีกดอกนึง
ตอบบ่ถูกเลยว่าเฮ็ดออกดีหรือบ่ดี เพราะว่าผู้เพิ่นหมานเพิ่นก็ได้อยู่แม่เต็มตา
อืม น่าจะออกเป็นหมู่เนาะ
เป็นหมู่บ่ได้ อันนี้หลายแล้วเด้นี่
แม่นบ่
ก็ห้อยเพิ่นเคลียร์หลายอยู่แหม
เนาะ ถาดใหญ่มาน้องบัวบ้านถาดฝนบ่ตก อันบ้านน้องบัวตกดีค่ะตกซุมื้อซุมื้อ ตกซุมื้อลงคลิปไปก็นี่ก็ปลาแตก คนหลายไปตลาดนัด
โอ้ยแตกทุกคืน
อืม เขาเขียว อืม ปาดงามคัก
ดอกตูมๆครับแค่เขียว หอมๆ ต้นขาลายครับผม
จอยแจกแวกอยู่ ผลก็ดีจนว่าเพิ่นก็จอย เขียว
อืม
งาม ก็บอกเป็นหมู่เนาะ
เขียว ดอกงาม
อืม งามงาม จะรู้ โอ้ยขาเกือบบ่เหลือ
เขียวครับเครื่องดอก
คนละครึ่งแบ่งคนละครึ่ง
แบ่งปันกันกินไป
อ่ะเก็บเห็ดสลายเห็ดเห็ดหนวดปลาดุกหรือเห็ดอุ้ยเห็ดสลายเด้อค่ะเด้อนี่เห็ดปะการังนี่แหม่ สาวเจยสิเอาไปแกงเปอะใส่หน่อไม้นี่ แซ่บ หอม คันผู้ใดบ่ได้เบิ่งคลิปเต็มนี่ถือว่าพลาด สิไปเบิ่งแต่คลิปเลี้ยวคลิปช็อตนี่มันบ่ได้ติดตามอันนี้ได้พี่น้องสิเว้าให้ฟังว่าการทำทำกินนั่นนะ บางเทื่อนะ จังว่าแหละคนเฮาเดี๋ยวนี้เพิ่นมักเบิ่งอีหยังที่มันสั้นๆรวบรัดตัดตอน สู่คนเฒ่าบ่ได้เด้ คนเฒ่าเพิ่นจะเย็น นี่ เสียไปแก่ แล้วมันสิได้เห็นวิธีเขาทำกินนั่นนะ แล้วสมมุติว่าเบิ่งแต่คลิปเก็บจังซี่ เวลาคลิปเขาถือกระสอนก็บ่ได้เบิ่งจังซี่ก็เลยบ่ฮู้ก็เลยพลาดจังซี่นะว่าให้เบิ่ง นี่กำลังออกใหม่ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้กินแท้แน่นอนโอ้ให้เบิ่งแม่ล่ะ เขามีหนูทดลองยาอยู่ <laughs> บอกินแล้วค่ะ
นี่ครับผมก็บ่เคยกินจักเทื่อดอกพี่น้องเห็นแต่เขากิน
เห็นแต่เขากินเขากินอีหลีกินการันตีแล้วก็แกงเปื้อใส่หน่อใหม่นี่แซ่บมาก ปีหนึ่งจะได้
เธอเคยกินแล้วเด้เนาะ
เคยแล้วเคยแล้ว
อืม
เออปีหนึ่งจะได้กินแค่ครั้งหนึ่งถ้าถ้าไม่ไม่แลนหาเห็ดอื่นก่อนนะ ถ้าแบบว่าถ้าไม่เลือกอย่างนี้น่ะนะ อืม อืม ก็อยากได้อีหลีอยากอยากพอเพราะว่าล่อ ล่อขามปีเลยนี่ กลัวสีมาได้นี่ <coughs>
ก็ส่วนมากคนสิบ่เอา
เก็บง่าย <coughs> แม่นเก็บง่ายแต่ว่าคนเอาเขาก็ลงคลิปหลายอยู่ อย่างเช่นสิเบาถึงยายกระตายใหญ่ก็ สาวหนุ่ยบ้านผือนี่เขาเก็บเขาไปแกง เอาไปยำนั่นแหละ หอม มันกำลังอ่อนๆกลัวสาวเจยสิเก็บเอา
อืม
ไม่ใช่นี่ช่วงอันนี้เขาก็สิออกหลาย นี่แหละเริ่มเริ่มแต่นี่ไปต้นไปเดือนกรกฎา ไปจนหอด ตุลา
เย้ยลางเทื่อออก
แต่ว่าดีอยู่
สั้นสางหลางอยู่
ดีอยู่ที่เขาเฒ่ายากแน่ โอ้ใครแน่มัน
คันเทานี่เพิ่นก็สิจากสีขาวก็สิเป็นสีเทาแล้วก็ดำ
น้ำตาลที่เฒ่าเออนี่ ไป
ฮะ
สิเฒ่าโมเมนสิเฒ่าหรอวะ
สีเทา เฮ็ดสีเทาใหญ่ครับ
โอ้
คันเทาเอาแต่ขา
ค่ะ
ขาใหญ่ครับพี่น้องอื้อหอมหวนๆเลย
พวกเขาขาขนคู่หนึ่ง
อือหัวขาขาขนพะนะพี่น้องเอาเลย ขาเพิ่นก็ยาวเด้อพี่น้องนี่ขาแตกๆอ่ะ
ขาลาย สมปีสมปุ้ยที่จะมาน
เฮ็ดร่วมแหละพี่น้อง
อืม สมมันหอนมันใหม่ฝนตกดี ตกดีคักเลย
เพิ่งหวานเด้เนาะหวานหัวหยอง
แม่นว่า
เพิ่งขจรครับ โอ้นี่ดอกใหญ่โอ้ยอันขายาว มามื้อนี้มีแต่ดอก ขางามๆเลยพี่น้อง เฮ็ดเพิ่งขจรไหม นี่ครับ พี่อีกดอกหนึงพี่น้อง ขางามขนาดเลยมึงเนี่ยเปียงเฮ้ย เด็ดเอาเลย
เห็ดเผิงขมลิ้นหมาหรือว่าบางคนก็เอิ่นเห็ดเผิงขมดง แต่ว่าเขาเจอว่ามันหวานนี่ท้องมันนั่น หวานติดขม พูนมาพี่มาพี่
เขาเอิ้นขมขมอมหวาน
แม่นแม่น
ใช่ละ
มีเต็มที่ เออจังสีมา โอ้ยเหลื่อมผาบผาบ
เห็ดชนิดนี้มีหลายชื่อครับพี่น้องก็
ต่างถิ่นต่างที่เรียกไม่เหมือนกัน
เอิ้น เอิ้นตามถนัดนั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าหันมันหวานไปเลยนี่ก็เป็นเห็ดเผิ้งบักหว้า
ท้องมันขาว
แม่น ผมก็ว่า
ส่วนตัวเขาเจอว่ามันหวาน
อยู่ใน อยู่ในจำพวกเดียวกันล่ะครับเห็ดเผิ้งบักหว้า
แม่น
เพียงแค่ว่าบางเทื่อมันขึ้นอยู่กับหม้องสภาพอากาศกับดิน อันดินดีสภาพอากาศดีเพิ่นก็เปลี่ยนโตเพิ่นให้หวานแหม
ฮะแค่ลิ้นตีแตะก็ยังว่าหวาน
แม่น นี่ครับ รสชาติสิต่างกันกับอ่าขมดงทางโซนของคะน้ากับจรัสเด้อพี่น้อง
โอ้ยอันนั้นขมริ้ว
อันนั้นนั่น บ่มีอันอื่นปนเลย
ขมก็ขมแบบอันนี้เลยหากแต่
ขมล้วนๆอันนั้นเขาเอิ้นว่าขมจ้วยครับ เอาอีหลีขมขมจ้วยเป็นแบบใดติ เป็นคล้ายๆแบบมึนๆลื่นๆติดคอติ
นั่น อันนั้นต้องต้มใส่ปีกล้วย
ติดลิ้น แม่นครับ
ล้างจืดก็เอาบ่อยู่บ่ออก
ดอกเพิ่นสิใหญ่สิงามครับ
นี่แหละ
ใหญ่อีหลีเด้
กินนานเต็มที่ยังไง
นี่นี่ ลักษณะนี้แหละพี่น้อง
มา มา ผู้อื่นก็ห่วงแล้วนี่
นี่
ร่วง
ใหญ่เลยนี่
ปาดนั่น
นี่ท้องเพิ่นสิเป็นขาวๆนี่
ท้องขาวอีหลี
เป็นลักษณะเดียวกันกับเห็ดเผิ้งบักหว้าเลยเห็ดเผิ้งหวานบักหว้า นี่ โอ้ย้อนแสงจักหน่อยบ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้อง
ใช่เลย นี่ล่ะ พี่
เด้ นี่ นี่
คนนี้สมัครปุ๋ยเลย
เผิ้งหวานครับ
เอ๊ะ
ผสมกันไปแล้วเอาก็จะเอาไปแกงรวมมิตรแล้วพี่น้องไข่เขียวดอกจั่งซี้นี่หอมหอมพี่น้อง
แม่น อะไร ข้าวขจร
ขางามเลย ทั้งยาวทั้งอวบทั้งใหญ่
ยืนบ่ไหว
ว่าเป็นเพิ่นเตะบ่
จ้ะ
ป๊าดตัว
เฮ็ดไข่ขาว งามบ่อาย
หอมบ่พี่น้องหอมออกนอกจอบ่ อ๋อ ก็ได้ไปพอป่นถ้วยใหญ่อยู่เดะพี่น้องนี่
อืม
เห็ดไข่นี่เฉพาะเห็ดไข่ครับ หนุ่มมาเลยล่ะพี่น้องเพิงหวาน อันนี้เห็ดไข่ครับ ไข่เขียวดอกตุ้มๆบู๊ยพอ
นี่ ดอกหนึ่ง
ตามป้นเพียงหมูเหลี่ยมนะ
มาเด้อ มาเด้อมาเด้อ พอแล้ว
นะ
สิหิวข้าวบ่มาเด้อ
กำลังมัน
สรุปยอดกะมื้อนี้กะ เข้าป่าเฮ็ดรวมหมานพอได้กินได้อยากพอได้แกงได้ เอ่อปนอยู่ค่ะพี่น้อง
ดอก
ไปแล้วสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อ
ดอกงามๆเลย
ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกๆท่านครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยว เออ
เนี่ย
นี่วันที่ห้ากรกฎาคมเด้อค่ะเด้อนี่ห้ากรกฎาคม หกเจ็ดนี่แหละจังอันนี้
ถ้าพูดถ้าพูดถึงเรื่องวันที่นั่น
เออวันที่บางเทื่อลืมเขาเจอก็สิใส่อยู่เป็นตัวหนังสือเด้อค่ะเด้อ
แม่นครับ ก็สิ
ผู้แน่เพิ่นก็เบิ่งบ่ฮอดจบจังซี่แหละเพิ่นก็บ่ฮู้หรือว่าบางเทื่อสาวเจ้ยก็ลืมนี่แหละใส่สมองหลายไป
แม่นเพราะว่า มันก็ติดเป็นนิสัยแล้วล่ะพี่น้องลืมอีหลีบ่บ่แม่นว่าเว้าเล่นครับ